จำบะสมัยก่อนเขาเรียกสาวจำบะอะไรเงี้ยพี่
จ้ำบ๊ะนะครับสมัยก่อนเนาะเอ้ น่ากินอยู่นะอ่ะมาลองกินครับ
ได้ครับ
อยู่ตรงไหนวะ สายหนึ่งซอยหนึ่งเลยเดี๋ยวไปดูฮะ นี่อยู่หน้าเซเว่นนะครับนี่
ชาเขียวหวานมันครับ
ร้านเก๋ๆนะครับ กาแฟสามสิบห้าบาทกาแฟเย็นใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อสามสิบห้าบาทถ้ากาแฟโบราณก็ยี่สิบห้าบาท ทุกเมนูเลยโอเลี้ยงจัมโบ้ชาดำโซดาจ้ำบ๊ะไม่ใช่จัมโบ้
ใช่ครับ
จ้ำบ๊ะนี่คืออะไรนะฮะ
มันเป็นเมนูโบราณพี่มันจะเป็นเอ่อน้ำแดงเฮลบอยกับโอเลี้ยงครับ
อ๋อไฮวอยโอเลี้ยงครับผมเออหลายอย่างหลายอย่างเลย นะครับ ชื่อร้านอ่านว่าอะไรนะครับ
ชื่อร้านจริงๆคือจริงๆแล้วมันชื่อว่า Bar Gu Gill พี่เพราะว่าผมขายบาร์บีคิวมาก่อนครับ
บากูกิวอ๋อ Bar Gu Gill เมื่อก่อนขายบาร์บีคิวมาก่อนนะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีครับแต่ว่าจะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ครับพี่
ชื่ออะไรนะครับ
ครับพี่ ชื่อเต๋าครับพี่
ชื่อเต๋านะฮะ
ครับผม
นี่อันนี้ตัวอะไรเนี่ยแปลกๆครับ
ตัวนี้มันเป็นเครื่องชงเขาเรียกว่าเออมันชื่อว่า Vesuviana หรือว่าเวสอะไรสักอย่างพี่ผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันเพราะว่าผมได้มา
ในขอ จุดหน่อยฮะ
เนี่ยครับ
อ๋อ
มันเป็น made in Italy ไงพี่ตัวเนี้ย
อ๋อ
ตรงตูดเขาจะมี
ชื่ออะไรนะมองไม่เห็นเลยเลย
น่าจะเป็นเนี่ยชื่อเนี้ยพี่เขาเรียกว่าอะไรเออ Vesuviana หรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน
เออแต่ รูปร่างมันแปลกดีเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ทำงานคล้ายๆกับ moka pot พี่คล้ายกัน
คล้ายๆกับ moka pot นะฮะ
ครับ
ก็พอดีเลยมาเจอร้านตรงนี้แล้วก็มีแบบเครื่องแปลกๆนะฮะ คล้ายๆ moka pot ลองชิมเลยดีกว่านะที่ร้านนี้ก็ยังขายตัวเอ่ออะไรนะ
moka pot ด้วยครับ
มีมี moka pot ธรรมดาด้วยฮะ
มีครับก็เป็นตัวนี้
อ๋อไหนขอดูหน่อยฮะนี่เป็นตัวนี้นะ moka pot นี่นะครับ อ๋อนี่เป็นโมก้าแบบนี้เออ
moka pot
เนี่ยครับ แปลกดีอ่ะแบบนี้ผมไม่เคยกินนะ
แต่มันทำงานเหมือนกันพี่จริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ จี เอส ไอ
ใช่
อะไรสักอย่างอ๋อ outdoor
ใช่
ครับผม เอ้วันนั้นผมมาลองชิมละ กาแฟโบราณก็อร่อยครับอันนี้เป็นกาแฟอะไรครับ
เป็นอาราบิก้าครับคั่วเข้มพี่
ชม อ๋ออาราบิก้าคั่วเข้มของทางร้านนะครับ อันนี้มาดูวิธีการต้มนะ
ครับคล้ายๆกับ moka pot เลยครับพี่ทำงานคล้ายๆกัน
อ๋อคือต้มต้มตรงนี้ใส่น้ำตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วน้ำมันก็จะออกมา
ใช่ครับ
ดันดันลงตรงนู้น
ใช่ ตัวนี้คือเขาจะมีตัวแรงดันตรงนี้
ครับผม
ก็คือพอเวลามันเดือดปุ๊บมันก็จะเป็นแรงดันขึ้นมา
อ๋อครับครับ
ช่วย ครับ
ยังไม่เคยเห็นจริงๆนะ
จริงไหมครับพี่
จริงๆจริง
<laughs> พอดีพี่ชายผมเขาแนะนำมาเหมือนกันครับ
ๆอ๋อ
ผมก็เพิ่งเห็นมาเหมือนกันตัวนี้ก็เลยแบบพี่บอกว่าเออไหนเอาลองมาดูหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยลองดูพี่วันนี้
อ่านี่มีออเดอร์ลูกค้านะฮะ
ครับผมชาเขียว
เมนูอะไรขายดีที่สุดในร้านครับเนี่ย
จริงๆแล้วเมนูที่ขายดีก็จะเป็นพวกกาแฟกับโกโก้นะครับ ครับส่วนใหญ่จะเป็น
อ๋อ กาแฟสดไหมหรือว่าเป็นกาแฟโบราณ
ถ้า ถ้าเอาดีจริงๆจะเป็นกาแฟสดครับส่วนใหญ่ครับ
อืมกาแฟสดนะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยราคาด้วยมั้งผมไม่รู้เหมือนกัน
อืมไม่แพงนะสามห้าบาทเนาะ
ใช่ครับ
นี่เมนูอะไรครับลูกค้าสั่งอะไร
อันนี้ชาเขียวครับ
อ๋อชาเขียว
ครับพี่
ยี่สิบห้าบาทนะฮะ
ครับ
อืมนี่มันได้กี่คัพอะครับ
น่าจะประมาณหกหรือแปดผมไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ใช่ครับ
อืม ใหญ่ใหญ่อยู่หกหรือแปดครับ ต้มกินหลายคนเลยเหรอ
ใช่ ก็ถ้าเกิดต้มผมต้มปกติแล้วก็ใช้ถ้าเกิดชง ถ้าชงเป็นเย็นก็จะได้ประมาณสามสี่แก้ว
อืมครับผม
นี่ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่นะ
กาแฟผมออกมาหรือยังครับเนี่ย
ยังครับพี่รอ
ยัง <laughs> เออก็แปลกดีครับเป็นแบบ หม้อโบราณโบราณนะ แอบดูหน่อย อ๋อนี่ร้านก็เป็นแบบพ่วงข้างนะครับจักรยาน จักรยานโบราณด้วย นี่เป็นหม้อต้มหม้อต้มกาแฟ
โบราณ
โบราณครับนี่นี่ฮะ
นี่ปั่นจริงพี่ปั่นออกมาจริงๆใช้จริงครับ
อืมอันนี้คือปั่นมาจากบ้านเลยป่ะฮะ
ใช่ครับอยู่ไม่ไกลครับพี่แต่ผมว่าตัวนี้เขาจะช้ากว่า moka pot เพราะว่าปกติผมจะใช้
อืม
moka pot ตอนเช้าเพราะว่ามัน คนเขาแบบเขารอไม่ได้ไงพี่
อืมเฮ้ยนานอยู่นะ
ใช่ครับ
แต่มันลักษณะออกมาแรงดันเหมือนคล้ายๆ machine เลยเนาะดันออกตรงนี้เนาะ
ใช่ครับใช่พี่ตัวนี้มัน
อืม
ก็คือหลักการทำงานผมว่ามัน มันก็ไม่ได้แบบซับซ้อนอะไรครับแต่แค่ว่ามันแบบผมว่ามันดูเท่ดีผมก็เลย ลองขอซื้อต่อพี่เขามาอะไร
เออเท่ดีเท่ดีซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าตอนนี้ซื้อมาราคาผมไม่รู้นะเท่าไหร่นะตอนนี้แต่ว่าตอนผมซื้อมาผมซื้อมาสามพันห้าประมาณนี้
เออ โอ้ราคาสูงอยู่นะมันเป็นแนววินเทจด้วยป่ะฮะเป็นโบราณเนาะอยากเห็นตอนมันออกมาเนี่ย
ใช่ครับพี่ ได้พี่ แป๊บหนึ่งครับพี่นะ
ตัวนี้ใช้ไม่บ่อยใช่ไหม
ตัวนี้จะใช้เฉพาะเป็นเป็นลูกค้าที่แบบว่าชอบเป็น slow bar แบบอยากเห็นวิธีทำจริงๆอย่างเงี้ยพี่
อ๋อแบบแบบนี้เลยแบบพี่เลย
ใช่ครับ
<laughs>
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เขาไม่รอครับมีลูกค้าขอให้ทำเยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดรีบๆก็
อืม
ก็ต้องปฏิเสธไปเหมือนกันพี่เพราะว่ามันมันนานครับ
ครับ คือนานอยู่นะเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ปกติถ้า moka pot ก็สองสองนาทีสามนาทีก็เสร็จ
คือผมไม่แน่ใจเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันจะมีเหมือนกับที่มันเป็นฐานของเขาแล้วต่อกับไฟใส่เสียบปลั๊กได้ด้วย
อ๋อตัวนี้ก็ได้เหรอ
ครับแต่เนี้ยผมใช้เป็นเตาแก๊สไงพี่มันก็เลยอาจจะช้ากว่าปกตินิดนึง
อ๋อครับ
แล้วไฟมันก็ไม่นิ่งด้วยพี่
วันนี้เรารู้ได้ไงว่ามันจะมาครับเนี่ย
เหมือนกับเขาจะมีเสียงอะพี่ตัวเนี้ยครับ
อืม เฮ้ยเริ่มเริ่มเฮ้ยมีเสียงมีเสียงจริง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ๋อแรงดันจากตรงนี้อ๋อเข้ามาตรงนี้
ใช่ครับ
นี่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  เฮ้ยเหมือน machine เลยนะ
ใช่ครับพี่
หืมหอมหอม
หอมไหมครับ
หอมด้วย ต้มออกมาแล้วครับหอมมากครับทุกคน เป็นอาราบิก้าใช่ไหมอันนี้คั่วแบบไหนคั่วเข้ม
ใช่ครับ คั่วเข้มครับพี่
หอมหอม อ่ะดูมาดูครับ
ใช่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือเขาดีไซน์มาเป็นตัวปิดอย่างนี้ได้เลยไงพี่
นี่ อ่า
ใช่ครับแล้วก็ใช้ก็เปิดเอา
ครับเดี๋ยวลองปิดให้ดูหน่อยครับ เออก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นยี่ห้อแล้วนะอันนี้นะ
ใช่ ครับผม
นี่
อันนี้ไม่เอาเมกาโน่ไม่หวานเลยนะพี่นะ
ไม่หวานเลยไม่หวานเลยครับ
ได้ มันก็เป็น on ice ไปเลยแล้วกันนะพี่นะ
ได้เลยได้เลย แสดงว่าได้กาแฟมาเยอะใช่ไหมฮะตัวนี้
ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับปริมาณน้ำที่เราใส่พี่
อืม
ใช่ครับ แต่ผมว่ามัน
เพราะว่าปกติก็แบบกินแต่สามคัพอะไรเงี้ยทั่วไป
อืมแต่ถ้าถามผมอะผมชิมแล้วผมว่ามัน มัน คือคำแรกผมว่ามันเข้มกว่า moka pot
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้เข้ม มัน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 ก็ไม่ต่างจาก moka pot เท่าไหร่ครับพี่
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมสชิมเลยแล้วกันนะ เอ้ย อืมหอมหอม อืม
ได้ไหมครับ
ได้ ดอยไหนเนี่ย
<laughs> อันนี้ขุนช้างเคี่ยนครับ
ขุนช่างเคี่ยนเหรอ หอมมาก ติดแต่ติดขมนิดเดียว
ใช่ครับมันติดผมเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเหมือนจะเป็นไหม้เพราะว่า
นิดเดียวเอง
ตัวเหล็กตัวนี้ที่มันติดกับเหล็กไง
อืม
ใช่มันเหมือนกับมันติดไหม้แต่มันแบบมันเป็นแบบปลายๆเฉย
อืมแต่หอมฟุ้งเลยครับทุกคนอยากจิบที่ออกมาจาก pot นั้นเลย มีพอมีเหลือไหมเฮ้ยมีมีมีเอามามา
นี่ไงพี่ก็นี่ออกมา ได้ครับ
<laughs> คือแบบอันนี้อเมริกาโน่ใช่ไหมกลิ่นมันจะจางไปนิดนึงไง
ครับ
นี่ อ้าว อืม หอมหอม นี่ครับ อืม ชอบเลยแบบนี้
ใช่ไหมพี่
เข้มต้องแบบต้องเข้มแบบนี้
ครับผม
อร่อยครับ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้แบบขมไหมนะ
อ่า
คือตัวกาแฟมันดีด้วยไง
อ่า
ผมว่า โอเครสนี้แหละ
ครับพี่
ได้เลยได้เลยอร่อยครับอร่อยครับ ถ้าใครอยากลองมาชิมแบบโมก้าเขาเรียกอะไรนะ
อีกตัวไม่แน่ใจน่าจะเป็นเวส
<laughs> จำไม่ได้
Vesuviana หรือสักอย่างเลยพี่ผมไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน
อ๋อ เวซูวี
อ่าเวสซูวิน่าสักอย่าง
วีนา Vesuviana เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ดีกว่า
ได้
ลองมาชิมได้นะครับที่ร้านนี้ชื่อร้านบาร์
Bar Gu Gill ครับ
Bar Gu Gill นะครับ
ก็คือเปิด
นี่นะครับทุกคนให้ช็อตจากตัวนี้เลยนะเดี๋ยวขอจับหน่อยนะครับ นี่ อ่านว่า Vesuviana หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อ่า
นี่ถ้าเราประกอบก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คือเขาดีไซน์มาเป็นตัว
นี่นะ
เดี๋ยวให้มันเปิดรับตรงนี้พี่แล้วก็วาง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่ ครับ นี่
ครับ
นี่นะครับเป็นตัวที่แบบเรียกให้ผมมานั่งมามารอชิมเลยนะขายมานานเนี่ยครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟเพิ่งขายมาเข้าเข้าเดือนที่สองครับพี่
อ๋อสองเดือนเอง
ใช่เพราะว่าปกติผมขายบาร์บีคิวก็เลยเป็นชื่อร้าน Bar Gu Gill มาตลอด
อืม
อยู่ตรงนี้มาปีกว่าแล้วครับขายบาร์บีคิว
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
จะมีเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์กับบาร์บีคิว
บาร์บีคิวศุกร์เสาร์อาทิตย์อืม
ใช่แต่ว่าขายน้ำขายทุกวันครับหยุดวันพระวันเดียวพี่วันพระกับวันอังคารส่วนใหญ่
แล้วถ้าเทียบกันระหว่างขายน้ำกับขายบาร์บีคิว
น้ำน่าจะ work กว่าพี่
อ๋อแสดงว่าขายดีวันวันละตกวันละกี่แก้วครับเนี่ย
แล้วแต่วันพี่ถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ ก็ร้อยห้าสิบสองร้อยได้ครับ
อืม เฮ้ยหลักร้อยเลยนะ
อ่า แล้วแต่วันจริงๆพี่นะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าถ้าเงียบก็เงียบเลยนะพี่ตรงนี้
อืม
เป็นระบบ
นอกจากกาแฟนี่มีอะไรแนะนำบ้างครับ
ก็จะมีโกโก้ครับถ้าเกิดว่าคนเป็นคอโบราณจริงก็จะมีหน่อข้าวจ้ำบ๊ะหน่อข้าวก็คือโอเลี้ยงผสมกับชาดำเย็นคือเห็นป้ายเหมือนกันครับไปกินกาแฟร้านแล้วเขาก็เขียนป้ายผมก็เลยไปถาม
อ่า
เขาก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเมนูโบราณ หน่อข้าวก็จะเป็นโอเลี้ยงผสมกับชาดำเย็น
อืม อ๋อ
อ่า มันก็จะเป็นแบบเข้มๆหน่อย
ครับผม
บาดบาดคอหน่อยแต่ว่าจ้ำบ๊ะเนี่ย มันก็คือจะเป็นเฮบูบอยด้านล่างมันจะเป็น layer แล้วเป็นโอเลี้ยงด้านบน
อ่า อ๋อ
สีมันไปตรงกับเหมือนกับชุดที่ผู้หญิงเขาเต้นจ้ำบ๊ะสมัยก่อนอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยเรียกว่าจ้ำบ๊ะ
ครับผม อ๋อมันมีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
นอกจากจ้ำบ๊ะมีอะไรครับ
ก็มีถ้าเมนูคนที่นิยมก็จะมีโกโก้ครับพี่
แต่เมนูขายดีก็น่าจะเป็น
ก็จะเป็น
กาแฟ กาแฟโบราณใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นเอสเปรสโซ่ ครับเป็นเอสเปรสโซ่แล้วก็โกโก้มอคค่าสามเมนูนี้จะดีมากพี่
เอสเปรสโซ่ อืมครับผม
แล้วก็มีชาไทยครับลูกค้าอยากทานแบบกาก็ได้หรือว่าอยากทานแบบโบราณก็ได้เหมือนกันมีให้เลือกครับพี่
ครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับสามสิบห้าบาทกับยี่สิบห้าบาทมีสองราคาเมื่อกี้อะไรนะจ้ำบ๊ะจ้ำบ๊ะ
ใช่ จ้ำบ๊ะก็ยี่ห้าจำ
เดี๋ยวลองชิมจ้ำบ๊ะครับอยากชิมแต่นี้
ใช่พี่เอาหวานไหมครับพี่
หวานนิดหน่อยหวานน้อยแบบคอกาแฟดำ อันนี้จ้ำบ๊ะก็จะเป็นเอ่อเฮบูบอยเนาะ
คือสีมันจะสวยพี่มันเป็น layer ครับ
อ่า
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ มีคนอยากกินเพราะว่าลองชิมก็เยอะเหมือนกันพี่
ผมละหนึ่งได้ยินชื่อแล้วอยากกิน นี่โอเลี้ยงเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ สีน่ากินนะ
ครับพี่ นี่แหละครับ
นี่คือเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วพี่
อ้าว
ก็คือเหมือนกับ
จ้ำบ๊ะเสร็จแล้ว
นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็น layer ก็คือ
อันนี้เหรอ
ผู้หญิงสมัยก่อนที่เต้นจ้ำบ๊ะเป็นกระโปรงสีบานเย็นและเสื้อเป็นเกาะอกสีดำอย่างเงี้ยไงพี่เขาก็เลย
อ๋อ เขาก็เลยเรียกจ้ำบ๊ะอ่าขอขอจับเลยนะฮะ
อ่าเขาก็เลยเปรียบเปรยกันมา
นี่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  อันนี้คือมีที่มานะคือว่ารำวงโบราณ
ใช่ครับเขาเปรียบเปรยกันมานะพี่เขาเล่าให้ฟังง่ายครับ
อ๋อจ้ำบ๊ะคือแบบคล้ายๆกระโปรงสีบานเย็นนะแล้วก็
แล้วเสื้อเป็นเกาะอกเหมือนผู้หญิงที่เต้นจ้ำบ๊ะสมัยก่อน
เนี่ย เสื้อแบบอ่ะคล้ายๆเกาะอกใช่ไหม
อ่า
<laughs> ก็คือเหมือนกับผู้หญิงที่แบบที่เต้น
จ้ำบ๊ะสมัยก่อนเขาเรียกสาวจ้ำบ๊ะอะไรเงี้ยพี่
จ้ำบ๊ะนะครับสมัยก่อนเนาะเอ๊ น่ากินอยู่นะอ่ะมาลองกินครับ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่ลองคนก่อนนะหรือว่าจะไม่คนก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวลองกินข้างบนก่อน ลองโอเลี้ยงก่อน อืม ลองชิมโอเลี้ยงก่อนฮะ โอเลี้ยงนี่คือแบบเรายังไม่ได้เติมแบบน้ำเชื่อมอะไรเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับก็เป็นโอเลี้ยงธรรมดาเลย
อืมหอมหอม
ก็คือมันจะให้ความหวานจากเฮลซ์บลูบอยไงพี่มันต้องคน
อืม
อ่าก็แทนน้ำตาลแทนความหวานไป
เอาต้องคนนะครับ <laughs> คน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  คือตัวไฮบูบอยนะมันจะหวานอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ แต่บางคนเขาก็อ่าถ้าไม่กินหวานมากเขาก็จะให้กินโอเลี้ยงเยอะใส่โอเลี้ยงเยอะหน่อยอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ มา นี่นะครับทุกคน อืมหวานกำลังดี
ใช่ครับ มันจะไม่หวานโดดเลย
อืม คือได้ความหอมแล้วก็ความหวานจากเฮลซ์บลูบอยครับกินแล้วสดชื่นเนี่ย
ใช่
โอเลี้ยงเนาะ สดชื่นมากครับอืม แล้วอีกเมนูที่ต้องลองครับ
ใช่เอาหวานมันนะครับพี่ ครับ
อ่าออกอีกหนึ่งเมนูนะฮะ ชาอะไรนะ
เป็นชาไทยครับชานม
ชาไทยชาไทยนะครับ ติดใจจ้ำบ๊ะแล้วทุกคน ไม่ไม่ชิมกาแฟแล้วเนี่ยหาชิมโอเลี้ยงแล้ว <laughs> อืม
มันหอมเฮลบอยอ่ะพี่เมนูเนี้ยผมว่า
มันสดชื่นด้วยนะ อืม อร่อยครับนะเดี๋ยวช่วงฝากร้านเนี่ยเดี๋ยวให้น้องฝากร้านหน่อย ครับอ่าฝากร้านหน่อยครับ
โอเคครับพี่ก็ยังไงก็แวะมานะครับแวะมาลองชิมกาแฟกันดูนะครับก็คือเปิดตั้งแต่ประมาณแปดโมงครับถึงหกโมงเย็น เปิดทุกวันพี่จะหยุดเฉพาะวันพระครับ
หยุดวันพระนะวันเดียว
นะครับ ใช่ วันพระ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิด
เสาร์อาทิตย์เปิดครับจะหยุดทุกวันพระก็คือเดือนหนึ่งก็สี่วันวันพระ
อ๋อ ครับผม
ครับพี่แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเป็นบาร์บีคิวครับก็ลองมาชิมดูเพราะว่าบาร์บีคิวเราก็ทำเองเหมือนกัน เป็นบาร์บีคิวเป็นสมุนไพรไทยอะครับต้องลองชิมดู
มีเพจไหมมีเพจมีอะไรแปะไว้
เพจ ไม่จริงๆเพจผมมีแต่ว่าผมไม่ได้ทำไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลยไงพี่เพราะว่าออกมาขายของอะไรเงี้ยพี่
คนแถวนี้เขาจะรู้จักกันในนามเขาเรียกอะไรนะกาแฟโบราณเหรอหรือหรือยังไงฮะ
ใช่พี่จะเรียกเหมือนก็เป็นรถย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะด้วยความที่มันเป็นจักรยานโบราณแล้วก็ใช้เป็นของเก่า
อ๋อ ครับ
ครับใช้กาก่อนหน้านี้ผมใช้กาแล้วก็เป็นหม้อเป็นเตาถ่านอะไรเงี้ยพี่
ครับโอเควันนี้ครับขอบคุณน้องเต๋ามากครับชงกาแฟแบบโบราณโบราณนะแล้วก็ได้ชิมกาแฟโบราณด้วยนี่ จ้ำบ๊ะ ติดใจแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลองอเมริกาโน่ว่าอร่อยแล้วนะมาเจอจ้ำบ๊ะเข้าไปสดชื่นกว่าอีก
ครับพี่
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับถ้าใครอยู่แถวสายหนึ่งนะครับลองมาชิมกันได้นะครับ Bar Gu Gill นะครับอยู่ตรงหน้าเซเว่นซอยหนึ่งของพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่อง Lekaround ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิป ให้ถึงแสนเร็วๆนะครับ ตอนนี้ ห้าหมื่น แล้วนะครับผม ห้าหมื่น subscribe นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับบ๊ายบายน้องเต๋าครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ
บ๊ายบายครับผม